นี่มีน้ำเปล่าบ่
น้ำเปล่าหน้ารถนี่ดิ ข้างประตูรถนี่
นั่นเด้ลูก
ใกล้ๆมานี่ ประมาณห้ากิโล บ้านหนองหิน บ้านหนองหอยอยู่หม้องใดฮะ
คุณเรียวเกษตรวิสัย
<laughs> บ่ บ้านหนองหอย
เพื่อนมาให้ ของมาให้พร้อม
อ่ะได้ได้
เอามาแต่บ้านเมื่อวานนี่ แช่เย็นมาอย่างดีเด้
ของมาให้พร้อม
ที่เพิ่นเอามาฝากอยู่
อืม
อันนั้นมั้งบ้าน
งานมืออันนั้น
บ้านพานนะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆนะ แช่เย็นไว้
ออกแล้วครับเก็บออกแล้ว
นี่ครับห้องนี้ก็ได้ครับ ครับ
ได้ครับ
ได้เบิดเลยครับ
ได้เลยค่ะ
พอดีมีพี่เขาอยากขอถ่ายรูปกับน้องด้วย
ได้ครับ
มาเลยค่ะ
ได้ครับ
ได้ครับ เดี๋ยวจะออกไปแล้ว อ๋อเพิ่นจะมาถ่าย เพิ่นจะมาถ่ายรูป
เลยครับผม
แองจี้ระวังมันเหี่ยเด้มัดดีๆเด้
เจ้าเหรอครับค่อยๆ
ปัญหามันถือหลุมใหญ่นะ
เจ้าเหรอครับค่อยๆ
ของฝาก หมู่บ้านนี่ครับ โอ้สารยังงามเลย
นี่หลังบอก
ฝีมือประณีตเลย เนี่ยเพิ่นมาถ่ายรูป
ใส่รองเท้าหยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฮะ
ไม่เข้าบุตร
พ่อนุ่น
เออไม่ยัง
ใส่รองเท้าหยัง
เราพูดเลยเนี่ย
ไปถ่ายรูปกับพี่อุ๋งอิงแล้ว
คุณยืน
ขอถ่ายรูปด้วยหน่อยนะคะ เอา
เอาทางทางหน้านี่ก็ได้มั้งให้มันมีวิวต้นไม้เนี่ย
เอาอะไรกลัวทำไม
สวยๆ ครับที่มีตัววิวมีอย่างเงี้ยสวยๆเนี่ย
น้องเขิน
ครับ
เขินเขินแบบรุนแรง
เอา นั่นแหละมองต้นไม้นั่นแหละงาม อืมแถวๆนั่นแหละ
หนึ่ หนึ่งสองสาม อีกรูปหนึ่งนะคะหนึ่งสองสาม แล้วคุณถ่ายไหม
ขอบคุณนะคะ
ถ่ายไหมแล้วคุณ
ถ่ายไหมที่คุณถ่ายไหม
เคยมาพักแล้วเที่ยวหนึ่งเลยครับอยู่นี่
ค่ะ แต่ว่ารอบนั้นไม่รู้ว่าน้องมาแม่เป็นแม่บ้านชุดเก่า
ครับ ครับ
หนึ่งสองเอาพี่คุณยิ้มหน่อยลูก
เอา ทำที่อุ้มทำไม
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ช็อตเด็ดเลย ตกตา
อ้าว พอดีเลยไปอยู่ใกล้กันเลย ทีมงาน อร่อยดี
ไม่ได้กินเปียกปูนก้อนของงานบอก
ผมไม่ได้กลัวเปียกปูนกินก้อนบอก
<laughs> หมอมากวดกินอยู่นี่ก่อน
เจอกันค่ะ
ครับจะเข้าไปตอนนี้
ใช่ค่ะไกลไหมคะ
ไม่ไกลให้ห้าหกกิโล
ห้าสิบโลค่ะ
ชื่อว่าอะไรครับ
บ้านหนองหิน บ้านหนอง
บ้านหนองหิน
บ้านน้องหอยค่ะ
มาน้องหินน้องหิน
ตำแหน่งงานเลยได้บอกให้
ไม่นอนสวมรองเท้า
เลี้ยงใช้เวลาได้เปรียบ
น้องเก็บมาให้มาเซิร์ฟ
มาเรื่องครับ อย่าลืมอย่าพลาด บ้านหนองหินตำบลศิลา อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
อ๋อแสดงว่าแถวนี้มันอยู่ใกล้พอดี ที่สุด
ประมาณห้ากิโลนี่แหละ ห้าหรือหก
กิโลกิโล
ตำบลศิลา
เดี๋ยวไปชัยภูมิไกลบ่บัดนี้
ร้อยกว่าร้อยแปดสิบหรือ
บ่โอ้ยร้อยแปดสิบ
ผมแน่งบ้านก่อน ทางดีเรียนเขาเดี๋ยว
บ่แลนเด้อ
แต่สามร้อยโลยังคราวเดียวบ่
บ่แลนเด้อ น่าชินั่งรถเอาดอก มนุษย์เลนเป็น
ให้คนนู้นนั่นเดียว
ร้อยหกสิบสอง
จอยพอดี
ร้อยหกสิบสองโอ้ยบ่ใกล้ดอก
สองชั่วโมงกว่า
รู้เขาเรียนร้อยแปดสิบโลได้ดิว่าเป็นคนหรอก
เอาเพิ่นออกทางไหนน่ะพอนนท์
ได้บ่ล่ะ
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ <laughs> อย่าท่านหักเด้อ
ออกมาได้ไง ให้ผมพยายามบ่ ออกยากอยู่เดี๋ยวผมพยายามให้ก็ได้
ให้เพิ่นออกทางนี้ล่ะนี่
ไม่ได้ดอก
มันจะข้างหน้าไหม
มันสิตามงาใหม่เด้มันสิบ่อร่อยดีเด้
ฮะฮะคือ
ไม่ฮะไม่ฮะ
ฮะ ถามว่าตำนี่ยังบ่สิฮะฮะสิ อืมต้องเป็นผู้หญิงก็ผีอัน อืมผีต้อง ต้องเป็นผู้หญิง
ผู้สนับสนุน
เออพูดเข้าไปเนี่ย พี่รุ่นพวกเขาซองเลย
รถบริษัทเนาะ
ตังก็บ่ได้อันนี้ อืมมันเป็นรถแคปโมตู้มันใส่โรงงาน
ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อนครับ มื้อแลงมาพ้อกันครับ
เจ้า
บ้านหนองหิน ตำบลศิลา
เบียด หกสามหนึ่งเจ็ด
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
คือของเขาเลยหกสามหนึ่งสี่
วังเวียนกะ สุ่มซืนกันไปครับหน่อยหนึงพอบ่ไง ตอนนี้ท้องฟ้าสดใสครับ
ภาพเปิดแล้ว โปร่งใสแล้ว
ดีแล้วบ่มีฝุ่น ตกแหน่ก็ดีหน่อยหนึง
แม่นพอได้บ่ไงเนาะ
บ่ไง
เธอยาเล็ดก็บอก บ่เลยดอกสนามดีอยู่
บ่เละดอก ฝนยามนี้บ่มีเละ
ไม่ใช่ลบ
ย้านแต่ลมบ่ย้านฝน <laughs>
พี่มอนขอขนมปังหน่อยกลัวอ้วน
หาคนถ่ายรูปให้ก็น่าไปโพสต์กัน
ไอ้เนี่ย
นี่บ่นาคบัน ตอนนี้กำลัง เข้าฉายได้จักมื้อแล้ว
ถ่ายรูปปะ
สามมือมือนี้มือสี่
สามมื้อ ครับ
ดูเขาก่อนก็ได้
แถวจะได้ยี่สิบเจ็ดอ่ะ
นาคบัน
เจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า เอายี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด หนึ่งสอง สาม
ผมสอบ
ข้างหลังแล้วหรอบ่ ประตูข้างหลังแล้วหรอบ่
หน้าเข้าไป
นี่มากำลังออก
เตรียมตัวจะเดินทางแล้วครับ
หน้าหนาวเลยบ่ นี่มาฤดู
เจ้าของรีสอร์ทก็เป็น
ถึงว่าถึงว่า
เอฟ ซี แฟนคลับ
บ่แม่นนี่มาฤดูร้อนที่
ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ